สวัสดีครับ พบกับ Mentor Gym at the School นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนท่าเล่น PEC DECK FLY เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเล่นยังไง ขั้นตอนแรกนะครับคือการปรับตัวเบาะให้เข้ากับสรีระร่างกายของเรา โดยวิธีการวัดนะครับ เราจะวัดจากตัวก้าน fly ของเรานะครับ โดยมือของเราเนี่ยจะต้องอยู่ตรงกับตัวอก ในลักษณะนี้ มือของเราจะไม่อยู่สูงจนเกินไป หรือต่ำจนเกินไปครับ จากนั้นวิธีปรับตัวก้านนี้นะครับ เราจะปรับลักษณะที่มันจะให้ตัวเนี้ย เยื้องไปทางด้านหลังเล็กน้อย ถ้ามันอยู่ด้านหน้าลักษณะนี้หรือพอดีกับลำตัวเรานะครับ ให้ขยับไปทางด้านหลังเล็กน้อย เพื่อให้อกของเราเนี่ยยืดสุด จากนั้นวิธีการเล่นนะครับ คือหนึ่งเราต้องจับตัวก้าน โดยที่เราจะไม่จับแขนตึงสุด งอแขนลงมาเล็กน้อย จากนั้นยืดอกและกดสะบักลง ให้เราหายใจเข้า จากนั้นออกแรงบีบตัวก้านเข้าหากันหายใจออก ในจังหวะต้านหายใจเข้า ก็บีบ หายใจออก ต้าน หายใจเข้า บีบ หายใจออก พยายามล็อกสะบักให้อยู่ อย่าให้สะบักยกในลักษณะนี้ อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้นะครับ และในการยืดเนี่ยพยายามยืดจนรู้สึกอกของเราตึง ถ้ารู้สึกจี๊ดไหล่หน้าหรือเจ็บที่ไหล่หน้านะครับ ให้ลดจังหวะการยืดเนี่ย ให้ยืดน้อยลงเล็กน้อย จะช่วย save ไม่ให้เจ็บไหล่หน้าได้ โอเคครับ นี่คือวิธีการเล่น deck fly ที่ถูกต้อง